มีไผนะตอนน่ะ
นั่นนั่นได้
โดนแล้วครับ
โอ้โห ไม่กล้าแล้ว มาแล้วครับ ลมครับปะกลม
บรรยากาศหนองมนนะครับ ก็วันนี้นักกีฬามีราวๆ อ่าเจ็ดท่านนะครับเจ็ดท่านนะเจ็ดเจ็ดท่านตีหน้าดินหมดเลยนะมีผมเล่นชิงหลิวคนเดียวนะครับ ทั้งบ่อนะ เล่นชิงหลิวคนเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นกันครับลุ้นกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาหมายธรรมชาตินะครับหนองมนอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็หมายนี้นี่เปิดมาหลายวันแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาลองตกชิงหลิวดูนะครับ ก็เซตคันไว้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ จะสิบโมงแล้วนะฮะจะสิบโมงเช้าแล้วนะ ก็วันนี้ผม ตกในลักษณะ สองตะขอนะครับ วันนี้ใช้เป็นคันระยะ สามจุดหก นะครับ เนื่องจากช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะ น้ำมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองเล่นระยะใกล้ๆดูนะ สามจุดหก นะ ก็วันนี้ตกแบบสองตะขออูเอะบาลิตันตันนะครับสองตะขอนะ ก็ balance แตะหนึ่งตะขอหน้างอหนึ่งตะขอนะ ชิ่งหน้าห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตะขอสั้นเนี่ยใช้เป็นเบอร์หนึ่งตะขอยาวใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็วันนี้ จะใช้เหยื่อสองประเภทนะฮะในการตกนะสองตะขอนะ ก็ทุ่นวันนี้ก็ใช้เป็นทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับนะ ร้อยครับชุดการตกนะ เดี๋ยวมันผสมเหยื่อกันก่อนเนาะวันนี้มาสายนะก็ต้องถมเหยื่อหน่อยนะครับ เช่นเคยครับ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับนะ หนึ่งถุงนะครับ ลองผสมสักครึ่งครึ่งซองก่อนนะครับ ครึ่ง อ่าหนึ่งถุงผมมันครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโลก็ผสมสักครึ่งถุงก่อนนะ ก็หัวไชชิปหนึ่งกำมือครับ หมายธรรมชาติขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะมีความหอมและมีความมันนะครับ ช่วยในเรื่องของการแตกตัวแล้วก็ เร่งกลิ่นให้ตัวเหยื่อนะครับ สร้างกลิ่นที่แตกต่างนะ ไม่ใช่ผงแดงเหนือเมฆนะ ใส่สัก เศษหนึ่งส่วนสามของซองนะครับ ใช้ไม่เยอะนะ คนให้เข้ากันครับ ตัวนี้ทำเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยเนาะ เอ้ยเหยื่อหลักในการอ่อย ก็ ผสมน้ำนะครับ อย่านวดนะครับเพื่อนๆให้คนนะ ใช้วิธีการคนนะครับ ถ้านวดแล้วมันจะเหนียวนะ มันจะไม่เป็นผงนะ เราจะคนคนคนทำให้เป็นผงลักษณะแบบนี้นะ ตัวนี้จะใช้ จับจีบนะ เป็นเหยื่อหลักจับจีบในการอ่อยด้วยนะ ตัวนี้นะ ประมาณแบบนี้นะครับ ลองกำดูครับ ถ้าเป็นก้อนแบบนี้แล้วบี้แล้วแตกเป็นผงแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมาทำตัวปิดเกมนะครับ ตัวเกมวันนี้มีสองตัวนะ ตัวแรกก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับกินกุ้งนะอ่า ใส่สัก ครึ่งซองหนึ่งซองนี่มันอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับก็ผสมได้สามครั้งนะ ผสมได้สามครั้งตัวนี้จะ มีความฟูตัวขึ้นมานะครับไม่ต้องผสมเยอะนะ ใส่น้ำ แล้วก็ คนนะครับ ใส่น้ำเยอะได้นะตัวนี้นะเพราะว่าตัวเหยื่อมันจะดูดน้ำนะครับดูดน้ำค่อนข้างเยอะนะ เห็นไหม ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยมาลักษณะแบบนี้นะจับตัวกันเป็นก้อนนะ อ่าเวลาปลามันเข้ามากินนะเข้ามาดูดเหยื่อเนี่ยตัวความเหนียวของตัวเหยื่อนะมันจะไปติด ฟันปลานะฮะหรือว่าปากปลานะทำให้มันหลุดยากนะปลามันก็จะบ้วนเข้าบ้วนออกนะ ก็ถ้าบ้วนแรงๆก็หรือว่าดูดแรงๆก็ เรียบร้อยฮะเต็มปากแน่นอนตัวนี้นะเดี๋ยวพักไว้สักสองนาทีนะครับให้เหยื่อมันเซ็ตตัวนะ ชิ้นเกี่ยวอีกตัวก็เป็นขนมปังนะครับวันนี้ใช้ชิ้นเกี่ยวอยู่สองตัวนะครับข้อดีของการตกสองตะขอก็คือสามารถใส่เหยื่อได้สองประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อนวดนิ่มกับไส้เดือนนะฮะชิ้นเกี่ยวหรือว่าขนมปังอะไรพวกนี้ฮะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะการใส่สองตะขอก็ให้ปลามันเลือกกินนะว่ามันจะกินในลักษณะแบบไหนนะ ก็วันนี้เลือกเป็นฟาร์มเฮาส์ฮอกไกโดนะครับตัวนี้จะมีความเหนียวและมีความหอมในตัวนะ อ่า หนึ่งแผ่นนะแบบนี้ตกได้ทั้งวันนะ หอมครับแล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อเคียวเนื้อเมฆนะ โอเคเดี๋ยวรอเหยื่อมันเซ็ตตัวเสร็จแล้วเรามาตกกันเลยนะก็เริ่มตกตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วสิบโมงห้านาที ก็เดี๋ยวดูกันฮะตกไปถึงเย็นๆนะสักสี่ห้าโมงมาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะกับหนองมนจังหวัดเชียงรายหมายนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับเปิดมานานแล้วนะ ตอนต้นปีก็เปิดมาครั้งหนึ่งละแล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ปล่อยปลาเพิ่มนะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม อ่ะมาครับตอนนี้เหยื่อเซตตัวดีแล้วนะเดี๋ยวเราทำการตกจริงกันเลยนะก็ตะขอสั้นนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะตะขอสั้นเป็นลักษณะ balance แตะนะ ก็ผมจะใส่เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ นะประมาณแบบนี้นะ ตะขอยาวก็ผมใส่เป็นขนมปังนะครับเป็นลักษณะงานหน้างอนะ เป็นตะขอเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับใช้ค่อนข้างเล็กนะ เบาและพลิ้วนะครับ ฉีดด้วยหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะ ชิบ นะ เสร็จปุ๊บนะครับตัวเหยื่อหลักนะครับผมจะรวบทั้งสองสายไว้ด้วยกันนะแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บก็ นำเหยื่อหลักมาจับจีบไว้ตรงที่เกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับโดยให้ขนมปังมันห้อยแบบนี้นะ การที่เรารวบสายทั้งสองไว้ด้วยกันเนี่ยเวลามันลงถึงพื้นเนี่ยมันจะดึงตัวขนมปังลงไปแตะพื้นด้วยนะครับถ้าเราไม่รวบแบบนี้เนี่ยขนมปังมันมีความเบานะครับเวลาลงน้ำเนี่ยตัวนี้มันหนักกว่านะมันก็จะ ลงเร็วกว่านะครับส่วนขนมปังมันไม่ยอมลงนะครับมันจะมาพันพวกสายเมนหลักหรือว่า ชุดตะกั่วนะเพราะฉะนั้นการรวบแบบนี้ก็จะส่งเหยื่อให้ลงถึงพื้นนะครับพร้อมกันนะ โยนเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะเป็นอย่างไรกับหนองมนนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะจะพอมีตัวไหมนะครับ สะบัดสายให้จม นะ ลุ้นกันครับลุ้นกัน โดนแล้วครับโอ้ แต้มแรกมาแล้วครับว่าแล้ว ตอกจมตอกจมครับเพื่อนๆเป็นปลาหมอนะโหไซส์ใหญ่นะเพื่อน อ่าแต้มแรกแหกหมานมาแล้วฮะลงอยู่ประมาณสี่ห้าเหยื่อนะแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยเลยนะ อ่ะ รอดตัวนะฮะรอดตัวนะฮะปลาหมอ เก็บก่อนครับเก็บก่อน เด็ด ถึงใหญ่เนอะ โดนแล้วครับ
แต่แต่ปลาเข้าฟังเข้าฟัง
โดนแล้วครับ ไอ้ปลาหมออีกแล้วเพื่อนๆปลาหมออีกแล้ว <laughs> ตัวใหญ่นะไซส์สวยเลยนะ ไซส์สวยเลย ได้แต่ปลาหมอวันนี้โอ้โหแต่ไซส์ใหญ่นะเพื่อนดูเทียบฝ่ามือ ใหญ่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  ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เข้ากับปลาหมอครับ มีแต่ปลาด็อกเตอร์ฮะ ปลาด็อกเตอร์ครับปลาด็อกเตอร์ โดนแล้วครับปลาอะไรเอ่ย โอ้ยปลาหมออีกแล้วเพื่อนโอ้ยติดติดติด โอ้ <laughs> ปลาหมออีกแล้วครับเพื่อนๆฮ่าเจอแต่ปลาหมอฮะปลาด็อกเตอร์ครับเพื่อนๆ แต้มสี่แล้วนะเจอแต่ปลาด็อกเตอร์ครับสี่แต้มแล้วครับ อืม
สองปลาสอง
โอ้โหกินแล้ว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 โอ้ยปลาอะไรครับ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 โอ้ โอ้ยปลาหมออีกแล้ว โอ้โห เพื่อนปลาหมออีกแล้ว <laughs> กินลากคันเบ็ดเลยนะ แต้มที่ห้าครับปลาหมอครับโอ้ย อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ แต้มที่ห้ามาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้
โอ้โห
โดนแล้ว ว้าวว้าวว้าวมาแล้วครับโอ้ย ปลากลมครับปลากลมครับ
วันเดียวสามร้อยอ่ะ ไหนนะบอลน่ะ นั่นนั่นได้เออ ผมรู้ว่า
เอาอีกแล้วครับปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลาหมอตะกรับครับโอ้ยไซส์ใหญ่มากเพื่อนๆ
ปลา
โอ้โหดูครับฝ่ามือครับเพื่อนๆโอ้โห หมอตะกรับครับไซส์ใหญ่ครับโอ้โห
ปลาในแปด ตัว ปลานิ้นสองตัว นั่น ปลานี่ก็ลักหลอนเดียวเจ้ากัน
ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็คงต้องถอนสมอนะครับผลงานวันนี้นะเพื่อนๆวันนี้นะปลาด็อกเตอร์ล้วนๆเลยนะปลาหมอนะครับได้ประมาณ เจ็ดแปด แต้มนะก็ไซส์สวยๆอยู่นะครับแล้วก็ได้ปลากลมนะครับแล้วก็มีปลาหมอตะกับนะวันนี้ก็ เจ็ดแปด แต้มนะครับก็ธรรมดาครับเพื่อนๆหมายธรรมชาติอย่าคิดอะไรมากครับได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่ได้แน่ๆนะฮะนั่นก็คือได้เสพบรรยากาศหมายธรรมชาติแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รักนะครับตกปลาในสิ่งที่ชอบนะครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับกับหมายธรรมชาตินะก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นะฮะสินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีกับหมายธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อหรือว่าตัวทุ่นนะครับได้ปลาเล็กปลาใหญ่ก็ถือว่าได้นะครับกับหมายธรรมชาตินะอย่าคิดอะไรมากฝากไว้ด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์นะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้ในช่องนะครับวันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับกับบรรยากาศหนองมนนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับสวัสดีครับ